ก็มาเสียใจทีหลังเองก็บอกว่าอาจารย์โดนคุณไสยมนต์ดำควรทำอย่างไรดี ผมก็บอกว่ามียันเกาะเพชรยันเกาะเพชรเนี่ยเป็นยันที่เป็นบารมีพระพุทธเจ้านะเป็นการเล่นห้องของอิติปิโสภควา <coughs> เป็นเขาเรียกว่าเป็นยันเกาะเพชรเนี่ยสามารถป้องกันได้จริงแต่คนส่วนใหญ่ก็บอกกับผมว่าอะไรรู้ไหมมันไม่น่าเชื่อถือเท่าไหร่แต่ผมบอกว่าจริงๆไม่ใช่ไม่น่าเชื่อถือเชื่อถือได้ นะแต่ว่าคุณจะปฏิบัติกันหรือเปล่าล่ะนั่นแหละสำคัญที่สุด นะเอามากันนะ ทุกอย่างไม่ใช่บังเอิญบนโลกใบนี้ใช่ถูกต้อง ในโลกใบนี้อะไรก็ไม่บังเอิญทั้งนั้นหรอกมันเป็นสภาวะกรรมไม่ต้องเอามากหรอก แม้แต่คนที่เพิ่งตายหรือคนที่เกิดขึ้นมาเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเกิดจากสภาวะกรรม ผมพยายามทำรายการเนี่ยหลายครั้งแล้วนะพยายามทำรายการนี้หลายครั้งแต่คนส่วนใหญ่เขาจะไม่เชื่อกัน ไม่เชื่อเพราะอะไรรู้ไหม เขาบอกว่าครั้งหนึ่งหลวงพ่อจรัญนะ เขาบอกนะเพื่อนผมเป็นนักปฏิบัติเนี่ยเขาจะเล่าว่าอะไรรู้ไหมสวัสดีนะครับทุกท่าน คือเพื่อนผมอ่ะเขาจะบอกว่าอะไรรู้ไหมเวลากรรมมันจะมาเราไปเตือนเขายังไงเขาไม่ฟังเราหรอกทำไมเขาไม่ฟังอ่ะ เพราะว่าวาระกรรมมันมาถึงวาระกรรมมาถึงเนี่ยมันจะทำให้คนคนนั้นอ่ะดูพูดอะไรคนนั้นก็ไม่เชื่อ พูดอะไรคนนั้นก็ไม่ปฏิบัตินี่พูดจริงๆนะ กดแชร์ออกไปก็ได้นะรายการแบบนี้ผมมาเล่าให้ฟังเฉยๆว่า อย่างทำไม <coughs> ยุคนี้เขาเรียกยุคมหาภัยพิบัติทางเศรษฐกิจ คนจะหาเงินยากขึ้น ภัยเศรษฐกิจ จะมากขึ้นโดยอัตโนมัติแต่คนก็ไม่เชื่อผมเพราะว่าอะไรรู้ไหมคนบอกว่า เงินมันยังหาง่ายอยู่นะเงินมันยังหาง่ายอยู่ผมบอกเลยเงินจะเริ่มหายากขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆผู้คนจะลำบาก แล้วเด็กรุ่นปัจจุบันเนี่ยโดนยึดทรัพย์เยอะ โดนยึดทรัพย์เยอะเพราะอะไรเพราะว่า มันเหมือนกับว่าเขาใช้เงินกันแบบอะไรนะมันใช้เงินแบบอะไรนะใช้เงินแบบที่เรียกว่า ไม่รู้จักคุณค่านะไม่รู้จักคุณค่า บางทีเนี่ยบางทีมันได้มาง่ายใช่ป่ะคนก็คิดว่าต่อไปข้างหน้ามันจะหาได้แต่จริงๆมันหาไม่ได้เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่า เงินน่ะในโลกเนี้ย ครัวเรือนไทยเนี่ยที่ผมไปเคยไปอ่านมาเป็นหนี้สัก 96% คือเกิน60%อ่ะไม่มีเงินเก็บกันเลยคือพูดง่ายๆว่าเงินระยะยาวไม่มี ถึงอายุ60กว่า <coughs> ก็ยังต้องทำงานอยู่ทำไมต้องทำงานเพราะว่าเงินมันไม่มีเมื่อเงินไม่มีแล้วก็ต้องทำงานต่อไป บางทีเนี่ยถึงผมจะพูดว่าสภาวะกรรมมันรุนแรงนะเอาคนตายนะทุกวันนี้ก็แบบ เศรษฐภัยเศรษฐกิจฆ่าคนตายเยอะ เวลาผมชวนคนสวดมนต์เนี่ย ถามว่าผมชวนโดยบังเอิญมันไม่มีคำว่าบังเอิญหรอก เพียงแต่ว่า